ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ สี่พามาเที่ยวครับ ไปเลยครับนี่ครับพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยว ฝรั่งอาบแดดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเผื่อแดดดีไร คุณนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเผื่อ มานะครับเด้อคุณ พากันนอนอาบแดดเต็มอยู่พี่น้องสนามหญ้ามองข้างร้านพ่อใหญ่ สี่เฮ็ดงานนี่แหละครับเนี่ย นี่ครับ นี่ ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งครับใกล้ๆครับนี่ <laughs> มาแล้วครับเด้อมาเที่ยวกับพ่อใหญ่ สี่นะครับเด้อ นี่ เต็มเลยพี่น้องเลยพูด ฝรั่งอาบแดด <laughs> ฝรั่งพอแดดบ่ได้พี่น้องเอ้ยพูด มาครับมามาเที่ยวกับพ่อใหญ่ สี่ครับ อยู่ข้างร้านเลยพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะพูด เต็มเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งแม่น้ำแสนครับ เรือล่อง อยากให้พี่น้องเบิ่งวังนี้ก่อนครับนี่ ภาพงามๆนะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเพิ่นอาบน้ำเพิ่นอาบแดดดูพี่น้อง เต็มเลยครับผม ใบไม้กำลังผลิแล้วพี่น้องว่าจะมาหาไต้แมงกินนุ้นเด้อพี่น้อง นี่ครับ <laughs> มือแรงนี่มาพอยีซีพามาไต้แมงกินนุ้น แดดดีดีพุ่น ใบไม้กำลังผลิพุ่น แมงกินนุ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มาครับมา มาเที่ยวกับพ่อใหญ่ สี่ครับ มาอาบแดด <laughs> หลังจาก มันหนาวมาคักๆนะครับเนาะไม่ได้แดดมาพี่น้องเอ้ย ฝรั่ง บ้านเพิ่นบ่เคยพ้อแดด อันนั้นบ้านเฮาใหม่แล้วพี่น้องก็แดดจังซี่ นี่ ภาพสวยๆงามมาฝากพี่น้องครับทั่วโลกนะครับเด้อ เอฟ ซี เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มารับชมคลิปพ่อใหญ่ สี่มื้อนี้นะครับเนาะ ฝาก ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ พี่น้อง ทั่วโลกครับ นี่ครับพ่อใหญ่ สี่ไทยให้เบิ่งภาพสวยๆงามๆก็พากันซื้อไว้ซื้อหยังมานั่งกินเต็มครับทั้งข้าวกับน้ำ นี่ครับ ซุ่มเข้ามาเบิ่งไกลๆครับอยู่ฝั่งพุ่นนะครับอยู่ฝั่งติดพุ่นพุ่น ครับงามๆเนาะพี่น้องเด้อ นี่ภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศประเทศข้างเคียงนะครับเนาะประเทศไทยประเทศลาวครับ นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวของฝรั่ง ที่มีนักท่องเที่ยวหลายครับครับอยู่เมืองนี้คล้ายๆกับ อยู่กับหอไอเฟิลกับประตูชัยที่นะครับสถานที่ท่องนี้ มันเป็นปาร์คไงๆครับมาปาร์คตรงนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเด้อ นี่ครับ ฟังทางนั้นกันหลายกันได้พี่น้องพุ่น มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยว ซุ้มเข้ามาครับมาบิน นี่ ไปประมาณนี้นะครับเนาะ ซุ้มเข้ามาไกลหลายกล้องมันจับไม่ได้พี่น้อง <laughs> นี่ครับ งามบ่พี่น้อง นี่มือแรงที่พามาไต่ไม้กินนุนปลานี่นะพี่น้องเด้อเนี่ย ใบแบบไม้กำลังโป่งขึ้นมาอ่อนเลย นี่ครับ เดี๋ยวพายางไปเบื้องพุ่นนี่ครับ นี่ครับ งามบ่พี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยว กำลังอาบแดดเต็มเลยพี่น้องเลยเหมือน <laughs> นะครับ มานะครับเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ มาเที่ยวช่วงโควิด <laughs> ช่วงยังไม่ได้เห็นงานนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวเห็นนี้มาธุระ นี่ครับ แดดดีดีเพื่อนเนี่ยพี่น้องจากองศาวุ้มือเนี่ย นะครับ ภาพสวยงามพี่น้องมาฝากพี่น้องครับ นี่ โอ้อยู่ซุ้มฟังนั่นไหมพี่น้องเบิ้งครับ ครับ มาเด้อครับเด้อ มาเที่ยวเล่นกับพี่ยี่ซีครับ อืม นี่ครับ หลังจากเขายางมาสักพักเนาะพี่น้องเนาะนี่มาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครับวิวไกลๆครับ นี่ นี่ครับ งามบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ซูมเข้ามาให้ดูเลย นี่ครับซูมเข้ามาใกล้ๆพี่น้อง เลยประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ครับผม สวัสดีพี่น้องเด้อทั่วโลกครับ วันนี้ที่จบคลิป ภาพสวยๆงามๆไปเท่านี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับบ๊ายบาย